แผ่นคลี่ทรงอิสระ การเขียนแผ่นคลี่ด้วยวิธีนี้ ใช้ได้กับงานรูปแบบทุกรูปทรง โดยเฉพาะกับรูปทรงอิสระที่อ้างอิงรูปทรงเรขาคณิตไม่ได้ มีวิธีการเขียนดังนี้คือ จะแบ่งผิวของงานออกเป็นสามเหลี่ยมที่ต่อเนื่องกันดังรูป เวลาเขียนเป็นแผ่นคลี่ก็จะดึงเอาสามเหลี่ยมออกมาต่อกันบนผิวระนาบคล้ายต่อจิ๊กซอว์นั่นเอง ในการเขียนสามเหลี่ยมบนระนาบ คือการนำเส้นด้านของสามเหลี่ยมแต่ละด้านมาประกอบกัน โดยที่เส้นด้านของสามเหลี่ยมจะต้องเป็นความยาวจริง ในการหาความยาวจริงของเส้นจากภาพฉาย จะมีทั้งที่ปรากฏอยู่ในภาพฉาย และที่ไม่ปรากฏอยู่ในภาพฉาย เส้น AB ที่เห็นในภาพฉายระดับและภาพฉายบน เราจะเห็นเป็นเส้นขนานตั้งฉากกับระดับสายตา เส้นนี้จะเป็นเส้นความยาวจริงจากภาพฉายทั้งสอง เส้น x1 ในภาพฉายบน จะเห็นเป็นเส้นขนานไม่ตั้งฉากกับระดับสายตา ในภาพฉายระดับจะเห็นเป็นเส้นเฉียง แต่ตั้งฉากกับระดับสายตา เส้นนี้จะเป็นเส้นความยาวจริงในภาพฉายระดับ เส้น A3 ที่เห็นในภาพฉายทั้งสองไม่ขนานและไม่ตั้งฉากกับระดับสายตา กรณีนี้ความยาวเส้นที่เห็นไม่ใช่ความยาวจริง สามารถหาได้โดยใช้ความสูงของเส้นที่ได้จากภาพฉายระดับ ประกอบฉากกับความยาวเส้น A3 ที่ได้จากภาพฉายบน ด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยมจะเป็นความยาวจริงของเส้น A3 จากแบบงานเราได้ภาพฉายระดับและภาพฉายบนเพื่อใช้สำหรับหาแผ่นคลี่ เริ่มจากใช้วงเวียนถ่ายขนาดความยาวจริง AB จากภาพฉายบนหรือระดับก็ได้ หาความยาวจริงของ A4 ซึ่งในที่นี้ต้องใช้สามเหลี่ยมหาความยาวจริง ได้ความยาวจริง A4 ใช้วงเวียนถ่ายขนาดเขียนแนวเส้นในแผ่นคลี่ หาความยาวจริง B4 ซึ่งในที่นี้จะเท่ากับ A4 เขียนแนวเส้นในแผ่นคลี่ตัดแนวเส้น A4 จะได้จุด 4 จะได้แผ่นคลี่ A4B หาสามเหลี่ยม A43 ต่อแผ่นคลี่ กลางวงเวียนเท่ากับ 34 ส่วนของเส้นรอบวง เขียนแนว 34 ในแผ่นคลี่พร้อมแนว 45 หาความยาวจริง A3 ซึ่งจะเท่ากับ B5 โดยใช้ A3 ในภาพฉายบนมาเป็นฐานสามเหลี่ยม กลางวงเวียน A3 เขียนแนวเส้นในแผ่นคลี่ตัดจุด 3 และจุด 5 ได้ส่วนคลี่ A43 และ B45 ทำนองเดียวกันหาความยาวจริงเส้น A2 ซึ่งเท่ากับ B6 A1 ซึ่งเท่ากับ B7 เพื่อหาแผ่นคลี่ A23 B65 A21 และ B67 แล้วตามด้วย XA จากภาพฉายบน X1 จากภาพฉายระดับเป็นแผ่นคลี่ AX1 อีกครึ่งหนึ่งของงานที่สมมาตรกัน จะเขียนออกมาได้ในแบบเดียวกัน ลักษณะงานทรงเหลี่ยม เริ่มเขียนจาก 5Y ต่อผิวสามเหลี่ยมไล่ตามกันไป รูปแบบผิวโค้งหน้าตัดกลมทั้งสองด้าน แบ่งออก 12 ส่วน ปรับเป็น 12 เหลี่ยม